เอ่อวันก่อนที่พี่เล่าให้ฟังมันเป็นยังไงนะครับพี่นะหรือฟื้นหน่อยครับพี่
คือคือไอ้ขาปกติขามันจะตึงมากไอ้ตรงตรงช่วงน่องอะนะ
ครับผม
แล้วพอ พอนอนนอนนั้นไปวันแค่แค่ไอ้คืนเดียวอะนะ
ครับ
รู้สึกว่าขามันไม่ตึงเลยอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้นอนมากี่คืนแล้วพี่สุธี
อ่า หนึ่งคืนสองคืนคืนที่สองคืนคืนที่สามคืนแล้วทั้งหมด
อ๋อแล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ไอ้ไอ้ไอ้สองคืนสองคืนหลังนี่ยังก็ยังปกติแต่คืนแรกมัน มันรู้สึกได้เลยอะนะคืนแรกอะ
คืนแรกเป็นยังไงนะครับพี่
คืนแรกที่นอนอะนะแล้วแล้วเวลาเวลาผมตื่นมาเข้าห้องน้ำอะ ผมรู้สึกว่าเออ ปกติตื่นขึ้นมาเดินแล้วมันเหมือนเหมือนขามันจะตึงรั้งๆอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ทีนี้คือเวลาพอเรานอนไปตื่นมาคืนนั้นนะ มันก็เดินสบายแล้วก็ทั้งวันเนี่ยเดินเหมือนคนปกติเลยนะ
โอ้ตั้งแต่คืนแรกเลยใช่ไหมครับและคืนที่สองครับพี่คืนที่สองอะครับ
ครับ ใช่ใช่ พอคืนที่สอง มากลางวันกลางวันก็มันก็ปกติมัน
ก็ก็ไม่ตึงอีกแล้ว
มันก็ยังมีตึงอยู่มีตึงอยู่
มีตึงอยู่บ้างนะโอเคแต่ก็ไม่ตึงเท่ากับของตอนแรกก็แต่ก่อนแต่เป็นแต่ก่อนเคยเป็นแต่ก่อนนะครับพี่อ่าแล้วยังไงต่อครับพี่เออเออเออ
นะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่อืม
แล้วแล้ว
คืนสามก็เหมือนกันก็ยังก็ยังมีมีตึงอยู่
อืมมีบ้างนิดหน่อย
แต่คืนแรกอะคืนแรกอะดีมากเลยอะตื่นมาแบบดีเลยเราคิดว่าเฮ้ยเราเราเป็นอุปทานป่ะก็ไม่ใช่แล้วเราก็ลองแบบไอ้แบบไอ้ไอ้งอขางอปลายปลายปลายเท้าอะนะ
<laughs> ครับผม
ลองงอเนี่ยยืนบนที่ยืนเนี่ยแต่ปกติแล้วถ้าถ้างอขนาดหน้าผมจะตึงตรงน่องตึงมากๆตึงแบบทนไม่ไหวอะ
อ๋อหมายหมายถึงว่าไอ้เก้าอี้ยืนน่ะใช่ไหมครับถ้าเรายืนเราจะเราจะยืนเหยียดไม่ได้ถูกไหมครับ
แต่นี่ ใช่ใช่จะยืนไม่ได้จะตึงมากคือแบบยืนได้แป๊บเดียวอ่ะจะฝืนมันไม่ได้อ่ะแต่นี่มันได้
อ่า อ๋อหมายถึงยืนขึ้นไปปุ๊บเราเราเหมือนกับเหมือนถึงว่าตรงน่องเราเนี่ยมันแข็งมากมันก็ยืนยืนให้มันเหยียดไม่ได้เราก็ต้องลงเราก็ต้องลงอย่างนี้ยครับพี่ใช่ไหม
ใช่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 
เออแล้วตอนนี้เป็นไงครับพี่ขึ้นกับเก้าอี้ตรงนั้นตอนนี้เป็นไงครับ
ขึ้นขึ้นได้แต่ว่ามันมันมันก็ได้ได้ได้ดีกว่าดีกว่าทีแรกครับ
อ๋อเยี่ยมเลยพี่เยี่ยมเลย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 
นะอ๋อ ครับ
เออแล้วแล้วผลการนอนเป็นไงบ้างครับพี่ผลการนอนรู้สึกหลับลึกขึ้นไหมหรือยังไงครับผม
ไอไอการนอนหลับหลับก็ยังปกตินะแต่แต่ทีนี้คือเอ่อปกติแล้วเนี่ยผมนอนเนี่ยผมก็ตื่นตื่นทั้งคืนอยู่แล้วล่ะ แต่แต่ตื่น
คือคือก่อนหน้านี้เนี่ยจะตื่นทั้งคืนเลยกี่รอบครับวันหนึ่งพี่
ใช่ คืนนึงก็ตื่นเดี๋ยวก่อนนะประมาณห้าทุ่มตื่นตีสองตื่นแล้วก็ประมาณสองรอบ
มันสะดุ้งตื่นเองใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับพี่
เออมันจะตื่นเองแต่แต่ตอนที่นอนนี่ก็ตื่นเหมือนเดิมนะ
ครับ
แต่ตอนตื่นเหมือนเดิมแต่ว่า เวลาเรานอนเนี่ยสมมติว่าเราเรานอนไปตอนห้าทุ่มสมมตินะ
ครับผม
ห้าทุ่มแล้วเราตื่นมาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าอะไรวะเพิ่งนอนไปแป๊บเดียวตีสองแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย
อ๋อมันมันได้นอนได้หลับลึกมากขึ้นเหมือนกับว่าเราได้นอนได้แป๊บเดียวเองใช่ไหมเออเออเออเหมือน
อ่าใช่ใช่ ใช่แป๊บเดียวทำไมตีสองแล้ว
อ่ามันเหมือนกับนอนอิ่มอะนะพี่ใช่ไหมมันเหมือนกับแป๊บเดียวเองทำไมมันนอนอิ่มจัง
ใช่
เออไม่เหมือนแต่ก่อน
เพราะปกติ ปกติแล้วเนี่ยห้าทุ่มพอตีสองเนี่ย มันมันก็สับกระส่ายอ่ะมันกว่าจะตีสองมันไม่ตื่นนะมันมันก็หลับหลับตื่นตื่นแต่นี่คือห้าทุ่มพอตีสองตื่นคือมันหลับมันหลับแล้วตื่นมาแล้วเลยว่าเอ๊ะมันมันเร็วว่าตีสองแล้วแล้วพอตีสองตีสองพอถึงเช้าเนี่ยนะ
อ่าอ่ามันเหมือนอ่า อ่า ครับ <laughs> ครับ
ตีห้าหกโมงเนี่ยเฮ้ยอะไรวะแป๊บเดียวตีห้าแล้ว
อ่าอ่าอ่าแสดงว่าหลับหลับนิ่งไปเลยเหมือนเหมือนวิญญาณออกจากร่างพี่เหมือนวิญญาณออกจากร่างไม่รู้สึกเลยแป๊บเดียว
หลับหลับดีขึ้นแต่ว่าก็ยังตื่นเหมือนเดิมนะ
อืมอืมอืม
ตื่นสองสามรอบเหมือนเดิมอ่ะ
อืมอืมต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานิดนึงแล้วปกติในช่วงกลางวันพี่พี่ดื่มน้ำเยอะไหมครับ
กลางวัน แทบจะไม่ได้ดื่มนะเพราะ
โอ้
จังหวะถ้าถ้ามันมีอยู่ใกล้ตัวเราก็ได้ดื่มน้ำมันอยู่ใกล้ตัวแล้วผมเป็นคนปกติแล้วดื่มน้ำน้อยอยู่แล้วครับ
ไม่ได้พี่พี่ต้องบังคับให้ตัวเองดื่มน้ำให้ได้เยอะเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าเลือดที่ไหลเวียนเนี่ยมันคือน้ำนะพี่นะ
ครับ
อืมต้องบังคับตัวเองให้ได้อย่างน้อยหกถึงแปดแก้วเลยนะพี่นะ
อ๋อครับ
แล้วมันจะฟื้นเร็วมากเลย
ครับ
แล้วช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ดื่มน้ำขิงก็ได้ครับผม
อ๋อน้ำขิงครับ
ใช่ครับน้ำขิงเออบังคับให้ตัวเองเลยประมาณสักห้าหกแก้ววันหนึ่งนะ
ครับครับ
พี่ดื่มน้ำน้อยไม่ได้นะปัญหามันตามมาเลยอะครับพี่อืม
ครับ
และปกติแล้วน้ำที่ดื่มที่บ้านเนี่ยเป็นน้ำเป็นน้ำพวกไหนอะครับ
แต่ตอนเนี้ยเปิดได้ไหม
น้ำเปล่า
ก็เป็นน้ำเป็นน้ำเปล่าน้ำกรองเนี่ยครับ
น้ำกรองแต่ไม่ได้เอาไปต้มใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต้มไม่ได้ต้มครับ
อ่าโอเคพี่ดื่มน้ำเลยบังคับเลยบังคับใส่มาสักขวดใหญ่ๆแล้วตั้งเลยว่าตั้งเป้าหมายว่าวันนี้ต้องเอาให้ได้สองขวดวันนี้ต้องเอาได้สองขวดค่อยๆเพิ่มปริมาณนะครับพี่
อ๋อครับครับ
มันเดี๋ยวมันก็จะกลับกลายเป็นร่างกายเรามันมันเบื่อมันซ่อมเยอะๆเนี่ยพี่เดี๋ยวมันจะมึนหัวนะเพราะว่าน้ำในร่างกายเราน้อยอะครับ นะพยายามนะพยายามดื่มน้ำไม่เยอะเนาะแค่แค่สามวันนี้ถือว่าโอ้โหก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วเนาะ
ครับ ครับครับแต่ตอนเนี้ยเดินเดินเวลาเดินเวลาอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเดินคล่องกว่าเดิม
โอ้ดี ตอน
ปกติเดินแล้วเหมือนกับคนเดินแบบเดินแบบขาขาไม่เท่ากันเนี่ยเดินแบบโยกไปโยกมาอะไรเงี้ยเหมือนคนเอ๋
อ๋อแต่เอออ๋อกระเพกไปกระเพกมาว่างั้น
ใช่เหมือนมันมันตึงมากนะ
ครับครับและตอนนี้เป็นไงครับพี่เดินได้เป็นไงบ้าง
เดินเดินดีกว่าเดิมแต่มันก็ยังมีบ้างนิดหน่อยแต่วันแรกอะ
อ๋อ นี่เพราะพี่เพราะพี่ขาดน้ำอยู่อะครับพี่ถ้าพี่ดื่มน้ำเติมเข้าไปให้มันเต็มเนี่ยครับพี่เดี๋ยวยังไงพี่จะเดินปกติเลย
ลงไป ครับ
เออบังคับเลยครับพี่บังคับให้ให้ให้ตัวเองกินให้ได้เลยนะอย่างน้อย
อืม ครับ
ค่อยๆเพิ่มอะครับพี่วันหนึ่งถ้าสองแก้วก็ให้เพิ่มสามสี่แก้วให้ได้นะ
อ๋อ ได้
อ่านะครับพี่นะครับผมไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญพี่เข้ากลุ่มเนาะ
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับครับครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 